สวัสดีค่ะ มาพบกันกับจิมมี่อีกแล้วนะคะ หัวหน้าทีมขายของบริษัทซูซูกิวิภาวดีค่ะ วันนี้นะคะจิมมี่พามาดูรถนี่ค่ะ Suzuki Swift นะคะ GLX สีขาวนะคะ ราคาอยู่ที่ 637,000 บาทค่ะ ถ้าสีขาวก็จะบวกค่าสีเพิ่ม 5,000 บาท มาดูกันค่ะว่าคันนี้แต่งอะไรกันบ้างนะคะ มาเลยค่ะ คันนี้นะคะแต่งนะคะสเกิร์ตค่ะ รอบคันเป็นของ S Sporty สเกิร์ตเป็นแบบหน้าใหญ่ชิ้นใหญ่นะคะ ตัวนี้ พร้อมกับ wrap สติกเกอร์นะคะที่หลังคา แล้วก็กระจกมองข้างนะคะครีบฉลามเป็นสีดำค่ะ ตัวสเกิร์ตนะคะจะมีทั้งสเกิร์ตทั้งซุ้มล้อให้ด้วยนะคะ แล้วก็ล้อแม็กเป็นลายนี้เลยค่ะ สีดำนะคะ ขอบ 17 แต่งรับกันมากเลยนะคะคันนี้แต่งออกแนวแบบเท่ๆเนาะเฉี่ยวๆ มาพร้อมกับ เคฟล่า ตรงที่เปิดประตูนะคะ แล้วก็แผงเคฟล่าด้านในนะคะ แล้วก็เคฟล่าคอนโซลหน้าคอนโซลกลาง มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำเดินด้ายแดงนะคะ ตัดกันสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็ตัวนี้อีกหนึ่งตัวค่ะ เคฟล่าสติกเกอร์ที่ฝาถังน้ำมันนะคะ แต่งสวยๆแบบนี้นะคะ เป็นแบบท่อคู่นะคะ ท่อโครเมียม พร้อมกับสปอยเลอร์หลัง ตัวนี้สเกิร์ตจะเป็นตัวหน้าใหญ่ พอแต่งคันนี้ค่ะ แล้วหน้าก็จะใหญ่ ตัวหน้ารถอะค่ะ ด้านหน้าจะออกใหญ่ ๆนะคะ ก็จะจัดเต็มแบบนี้เลยนะคะ ถ้าลูกค้านะคะ ท่านใดที่สนใจรถ Suzuki Swift หรือว่ารถรุ่นไหนก็ได้นะคะ ที่เป็นยี่ห้อ Suzuki ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับจิมมี่ได้นะคะ เดี๋ยวจิมมี่ทิ้งรายละเอียดไว้ด้านล่างนะคะ โทรหรือว่าไลน์ก็ได้หรือดูจิมมี่ที่เพจ Suzuki วิภาวดีนะคะ หรือเข้าที่ช่อง YouTube นะคะ Suzuki Thailand by Jimmy ได้นะคะ ถ้ายังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้จิมมี่ด้วยนะคะ ถ้าคิดจะซื้อ Suzuki คิดถึงจิมมี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ